ไอ้พวกคนเลว คนพวกนั้นลงมือไม่สำเร็จ ตอนนี้พวกเขาก็เลยแพร่กระจายข่าวลือในโซเชียลงั้นเหรอ ปล่อยให้พวกนั้นว่าไปเถอะ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนมาอิจฉา เมื่อไม่นานมานี้ชีวิตเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่สิ่งที่พวกนั้นพูดมันแย่มากเลยนะ ทำให้จำพวกคนที่ไม่รู้ความจริงมาว่าเธอไปด้วย ใจเย็นๆนะ ก่อนหน้านี้ฉันเคยเผชิญข่าวลือทั้งหมดด้วยตัวเอง ไม่ได้การแหละ ฉันจะต้องสั่งสอนคนพวกนั้นซะบ้าง จู่ๆฉันก็มีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่ง นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเพื่อนสินะ ไปซีทำไมเธออารมณ์ดีจังล่ะ ไม่รู้สึกโกรธเคืองหน่อยเหรอ ถ้าหากว่าไม่แคร์มัน ก็จะไม่รู้สึกโมโหหรอก เอ๊ะ พวกเขากระจายข่าวลือเกี่ยวกับอันยี่ซุนด้วยนะ พวกนั้นบอกว่าอันยี่ซุนคงตาบอดที่มาคบกับเธอน่ะ หืม ว่าไงนะ พวกเขากระจายข่าวลือเกี่ยวกับเด็กอ้วนอันด้วยงั้นเหรอ ฮัลโหล ช่วยฉันสืบคนโพสต์มาให้ที ตอนนี้เธอคงใส่ใจก็เลยโกรธ คือฉันได้ยินว่าการแข่งขัน จี อี ไอ ที ในเดือนหน้าจะถูกตัดสินโดยคนของสถาบันสื่อเหล่า หืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะว่าไปในชาติที่แล้วมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยสิ ในระหว่างรอบชิงชนะเลิศของระดับโลก จี อี ไอ ที คุณสื่อเหล่าให้คำปรึกษาผู้เข้าแข่งขันด้วยตัวเอง และเขาก็คัดเลือกผู้มีความสามารถที่มีศักยภาพให้กับสถาบันของเขาหลังจากการแข่งขัน ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ เรื่องนี้ฉันจะต้องบอกให้อันยี่ซุน อันยี่ซุน เอ๊ะ หลินเซียน ทำไมเธออยู่กับอันยี่ซุนล่ะ น่าแปลกใจ ที่แฟนของเธอจะรู้จักกับหลินเซียนด้วยเหมือนกัน จะว่าไปเธอเป็นถึงผู้หญิงที่มีความสามารถที่มีชื่อเสียงในมหาวิทยาลัยของเรา ไม่แปลกเลยที่เขาจะรู้จักกับดาวเด่นของโรงเรียน โทษทีนะ อันยี่ซุนเขาไม่ได้เหมือนกับนาย อันยี่ซุน ไปสิ ขอโทษนะ กรุณาอย่ามาเข้าใกล้แฟนหนุ่มของฉันอีก เดี๋ยวก่อนว่าไงนะ เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันแค่บังเอิญเจอเขาและคุยกับเขาแค่ไม่กี่คำ พูดตามตรงนะ ฉันไม่อยากจะเห็นเธอกับแฟนหนุ่มของฉันติดต่อกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทำตัวเป็นศัตรูกับฉัน แต่นั่น สองมาตรฐานแบบนี้มันเหมาะสมแล้วงั้นเหรอ ฮะ เปล่า เราแค่บังเอิญเจอกันเท่านั้นเอง รุ่นน้องอัน ครั้งนี้ได้โปรดอย่าเข้าใจผิดอีกล่ะ ฉันไม่อยากจะโดนนายต่อยอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะ ไอ้หมอนี่มันจงใจชัดๆ บรรยากาศแปลกๆ ทันใดนั้นเอง จุ๊บ ไป ไปสิ ไปกันเถอะ อย่าเสียเวลาเลย จงใจแสดงความรัก ไร้เดียงสาจริงๆ เธอสนใจอันยี่ซุนงั้นเหรอ ฉันแค่อยากให้เขาช่วยอะไรนิดหน่อย อย่าให้เขาเข้ามาขวางทางก็พอ รู้แล้วล่ะค่ะ วางใจเถอะ ไม่ถามหน่อยเหรอว่าทำไมฉันถึงต้องการให้เขาช่วยเหลือ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งอะไรกับผู้ชายคนนั้นอีก ครับ ผมเชื่อใจคุณ เพราะฉะนั้น นายก็ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับหลินเซียนด้วย เฮ้ ตัวเธอกำลังสั่นเหรอ ทำไมล่ะ ผมผมสาบานว่าจะไม่ติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นอีก ไม่ถามเหตุผลหน่อยเหรอ ในชาติก่อน ผู้หญิงคนนั้นเอาทุกอย่างไปจากฉัน ผมแค่อยากทำให้สิ่งที่คุณขอจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยเหรอครับ แต่ถ้าคุณยอมที่จะบอกกับผม ไม่พูดแล้วดีกว่า ช่วงเวลาต่อมา เอ๊ะ ผู้คนจากสถาบันสื่อเหล่าจะเข้าร่วมการแข่งขันเหรอครับ นายดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ คุณสื่อเหล่าและทีมวิจัยของเขาเป็นไอดอลของผม ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นพวกเขาใกล้ๆ ถ้างั้นการแข่งขันครั้งต่อไป นายต้องตั้งใจแข่งนะ ผมจะพยายามครับ นี่ก็สายแล้ว ฉันมีนัดช้อปปิ้งกับหยวนหยวนหยวน จะว่าไปเพื่อนคนนั้น เอ๊ะ อะไร นั่นเสียงอะไร เกิดอะไรขึ้น มีคนจมน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊ะ แย่ละสิ นั่นมัน ย้วนหยวนหยวนนี่นา ไปสิ ตูม อะไรกัน โห ใจเย็นนะ จับมือฉันไว้ ไปสิ โดดลงไปแล้ว คุณหนู ไปสิทำไม วางใจเถอะ ตอนฉันอายุสามขวบ ก็ลงว่ายน้ำในทะเลได้แล้ว อัชชิว ขอบคุณนะ เป็นอะไรเหรอ ผมขอโทษ ถ้าผมมีสติกว่านี้ คุณคงไม่ต้องกระโดดลงไป อะแฮม ขอโทษที่ขัดจังหวะการกอดของพวกคุณนะ คือว่าหอของฉันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ให้ฉันกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะได้ไหม ขอโทษนะ คือว่าห้องรกนิดหน่อย อย่าถือสาเลยนะ นี่คือผ้าเช็ด ที่ซื้อแล้วยังไม่ได้ใช้ เธอใช้มันเช็ดตัวก่อนเถอะนะ พระเจ้า ช่างเป็นห้องเล็ก และห้องน้ำที่แคบมาก นี่ใช่คน นี่ใช่ที่ที่คนอาศัยอยู่หรอเนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้แต่แรก ฉันควรรีบกลับก่อน คือว่าขอบคุณมากนะที่กระโดดลงมาช่วยฉัน เพื่อนกันก็ควรจะช่วยเหลือกันและกันไม่ใช่หรอ ดีใจจัง ฉันไม่เคยคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันได้ จะว่าไปทำไมเธอถึงตกลงไปในน้ำได้ยังไง ไม่สิ ไม่รู้สิ จู่ๆก็มีคนผลักฉันลงไป หึ คนพวกนั้นทำหรือเปล่านะ ลงมือกับฉันไม่ได้ผลก็เลยหันไปลงมือ แครก อ้าย เกิดอะไรขึ้น ไฟ ไฟมันดับอะ แย่ละสิ จำได้ว่าเมื่อชาติก่อน หลังจากที่ถูกลักพาตัว และก็ถูกขังอยู่ในโกดังที่มืดมิด ขอโทษนะ น่าจะเป็นเพราะหลอดไฟมันผิดปกติฉัน ฉันไม่รู้ว่าคุณจะกลัวความมืดมากขนาดนี้ บ้านนอกมหาวิทยาลัยของอันยี่ซุน คุณชายครับ ดึกขนาดนี้แล้ว อย่าหักโหมในการออกกำลังกายดีกว่านะครับ นี่คือการลงโทษ การลงโทษ ผมนี่มันแย่จริงๆ ผมควรดีใจที่ไปซีมีเพื่อน แต่ว่าตอนที่ผมเห็นเธอห่วงใยคนอื่น กลับทำให้ผมรู้สึกไม่ดี ดึกขนาดนี้แล้วทำไมต้องมาอวดเรื่องความรักให้กับผมด้วยนะ จะว่าไปมันก็น่าแปลกใจที่คุณหนูไปซีจะมีเพื่อนกับเขาด้วย เธอดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ฮ่าฮ่า มีความใหม่ให้อัปเดตอีกแล้ว ฉันจะเลือกภาพถ่ายที่น่าเกลียดที่สุด และให้คนอื่นดูว่าเธอน่าอับอายแค่ไหน ร่างของไปซีเปียกน้ำร้อนแรง ฮัดชิ่ว วางใจเถอะตอนฉันอายุสามขวบก็ลงว่ายน้ำในทะเลได้แล้ว แตกแตก นี่มันอะไรกัน แสดงความเห็น ไม่มีภาพที่ร้อนแรงกว่านี้หน่อยเหรอ พวกภาพหลุดอะไรแบบนี้ น่าขยะแขยงจัง ฮะ ในนี้มีแฟนคลับของไปซีด้วย ทนดูไม่ได้แล้ว นี่เป็นภาพที่ไปซีโดดน้ำไปช่วยชีวิตคน แต่กลับเอามาทำเป็นเรื่องตลกพวกเธอบ้าหรือเปล่า ทำไมถึงพูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับเธอล่ะ พวกแกถูกเธอหลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ตื่นสักทีเถอะ ไม่กี่วันต่อมา ดูเหมือนว่ามีคนจ้องมองมาที่คุณ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ถ้าพวกเขาชอบจ้องก็จ้องไปเถอะ ไปสิเดี๋ยวก่อน คุณจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมเจียหัวใช่หรือไม่ ถูกต้อง เกรด เอ ปีที่สาม เกิดอะไรขึ้น คุณรู้จักคนที่ชื่อโจเสี่ยวเซี่ยวไหมครับ ฉันจำไม่ได้เหมือนจะไม่เคยเจอนะ ทำไมเธอจึงจำไม่ได้ล่ะ ผู้หญิงที่ชื่อโจเสี่ยวเซี่ยว ฮะ คือคนที่คุณฆ่างั้นหรือเปล่า ห้องสมุด เฮ้ จือหมิง นายรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ฉันไม่รู้ว่านายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร โชคดีที่ผมพิมพ์รายงานที่เกี่ยวข้องไว้ล่วงหน้า จูเสี่ยวเสี่ยวเพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายของคุณ เธอได้กระโดดตึกฆ่าตัวตาย ไม่ใช่ฉัน เป็นเพราะว่าคุณใส่ร้ายเธอว่าเธอขโมยปากกาของคุณ หลังจากนั้นเพื่อนร่วมชั้นของคุณก็รังแกเธอ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่เคยสนใจที่ทำเรื่องที่มันไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ ถ้ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วทำไมครอบครัวของคุณถึงจ่ายเงินชดเชยให้กับพ่อแม่ของเธอเกือบล้านเลยล่ะ เอ๊ะ พอได้แล้ว ถ้าคุณยังคงแพร่กระจายข่าวลือแบบนั้น ผมจะฟ้องคุณ ผมตรวจสอบข้อมูลกับนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมเจียหัวมาแล้ว อันยี่ซุน ถึงคุณจะชอบไปซี แต่คุณก็ควรมีความยุติธรรม ถ้าคุณอยากจะเชื่อในสิ่งที่คุณอยากจะเชื่อ ก็ไปเจอกันที่ศาลเถอะ เออ ก็แค่พวกคนรวย ผมไม่กลัวคุณหรอก อีผมจะสั่งคนกำจัดข่าวลือทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ต บางทีมันอาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มต่อต้านไปซีก็ได้ ทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมแพ้กันนะ แต่สิ่งที่พวกเขาพูดมันคือเรื่องอะไรกันแน่ อืม ฉันนึกไม่ค่อยออกแฮะ หลังจากการใช้ชีวิตของฉัน รวมถึงชีวิตในชาติก่อน มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณหรอกครับ อย่าไปใส่ใจเลย ไม่ต้องกังวล ขอแค่คนที่ฉันไว้ใจเชื่อใจฉัน ฉันก็ไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นพูดหรอก เขาเป็นห่วงฉันเหรอ ถูกไหมหยุนหยวน โดนสวีทต่อหน้าอีกแล้ว ใช่ ฉันก็เชื่อใจคุณเหมือนกัน หลังจากนั้นไม่นาน จัดการเรียบร้อยหรือยัง ครับ ปัวใครมันกล้าดีมาทำแบบนี้ เดี๋ยวฉันไปเช็คให้ ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ว่าฝีมือใคร ตอนนี้อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับไปสิ ฮะ